ไปทำโค้กวุ้นกันจ้า ไหนใครชอบอะไรวุ้นๆพูด เรามาเจอเครื่อง Arctic Coke ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ในปตทสาขาศรีนครินทร์เอ้ย แล้วเราจะพลาดได้ยังไง ในตู้เขามีให้เลือกหลายรสเลย นี่เราเลือกเป็นโค้กซีโร่นะคะ ลำดับที่หนึ่งให้คว่ำขวดกลับลงไปมา เสร็จแล้วให้กดปุ่มสีแดง โอเค เดี๋ยวเราวางขวดตรงที่ฐานเขาก่อนนะ แล้วกดปุ่มติ๊ดิง โอ้โห มีไฟขึ้นอย่างสวยอะ่ะ
เป็นเกล็ดจริงเหรอ นี่เสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ ดูดิ แข็งเป็นวุ้นเลยอ่ะ
มาดูกันให้ชัดๆอีกรอบนึงค่ะ เฮ้ย คือมันฟินมาก โค้กวุ้น เราก็พาหลานกับพี่สาวเรามาลองโค้กวุ้นกันด้วย
ไหนแข็งไหม เอายกออกมาเลย ยกออกมาเลยแข็งไหม แข็งเอียงเอียงเลยดิเฮ้ยแข็งจริงๆ
มาเติมความสดชื่นให้ขณะนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ